KRK การเกษตรรุ่งเรืองกิจ ผู้นำด้านเครื่องมือทางการเกษตร รับผลิตและออกแบบเครื่องจักรภายในครัวเรือน อุตสาหกรรมขนาดเล็ก และโรงงานอุตสาหกรรมมาตรฐานขนาดใหญ่ ภายใต้มาตรฐาน KRK
นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงงานการเกษตรรุ่งเรืองกิจอีกเช่นเคยนะวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะฮะเข้ามาชมในส่วนของเครื่องอัดเม็ดรุ่นติดเครื่องเครื่องยนต์เบนซินนะครับจากทางร้านการเกษตรรุ่งเรืองกิจนะครับผมตัวนี้เป็นแบรนด์แท้นะฮะ KRK นะครับผมซึ่งเครื่องยนต์ที่เราเลือกใช้นะต้องบอกเลยบอกว่าดีแน่นอนฮะเครื่องยนต์เอ่อแบรนด์โปโลนะฮะ ยี่ห้อโปโลครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เจ็ดแรงม้านะฮะนี่กำลังมาเรานะครับผมตัวนี้ใช้ต้นกำลังเจ็ดแรงม้านะครับนี่แบบเครื่องยนต์แบบสายพานนะครับผมกำลังการผลิตก็โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะฮะสำหรับท่านใดนะที่ไม่อยากใช้ไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึง พื้นที่ที่ท่านทำงานนะฮะ ก็สามารถที่จะเลือกเป็นแบรนด์รุ่นนี้ ได้เลยนะครับรุ่น KRK สามนะฮะตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับอัดปุ๋ยอัดหัวอาหารก็ได้นะครับตัวนี้นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้านการเกษตรรุ่งเรืองกิจ เราด้วยนะครับเราคงหวังว่า ลูกค้าจะเลือกแบรนด์ของเรานะครับผม KRK ไม่เคยทำให้ทุกท่านผิดหวัง อย่างแน่นอนนะ เน้นคุณภาพเน้นบริการหลังการขายสอบถามสินค้าเครื่องจักรติดขัดโทรสอบถามได้ตลอดนะครับผมขายของไม่ทิ้งลูกค้าครับยังไงก็ขอฝากแบรนด์เราด้วยครับ KRK การเกษตรรุ่งเรืองกิจของแท้ KRK อย่างเดียวเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ